ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SCG Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Tiny Thief นะครับ ไม่ฟรีนะครับเกมนี้อยู่ใน Steam นะครับ เป็นไงครับ ไปดูเลยครับ วันนี้ผมก็ลองเล่นเฉยๆนะครับ ครับเราจะมาเริ่มด่านนี้กันเลยนะครับผม มาครับ โอเค นี่ทำอะไรล่ะ อ๋อ อันนี้ยังทำไม่ได้ ต้องหากุญแจ โอเค เอากุญแจข้างบนนี่ เอ้ย ลองเก็บอันนี้ไว้ก่อน เผื่อเก็บได้นะครับ อ้าว เก็บได้ด้วย เติมก่อน ผมว่าต้องตัดเชือกแน่เลย ง่ายตัดเชือกนะครับผม อ้าว แป๊บ อ้าว โอ้โห โอเค เราได้กุญแจละ มา กดอะไรยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปไขผีเสื้อก่อน ฮึบ ปึ๊บ ไข เปิด โอเค อ๋อ ตรงนี้ต้องช่วยกันลอก สองคลิก เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ตรงนี้ก็ อ้าว พอดีเลยครับ ได้แล้ว โอเค ไปครับ เสร็จแล้ว ไปด่านต่อไปนะครับ เอ้ย ผ่านแล้วครับ ได้ง่ายๆนะครับผม แต่ต้องใช้ความคิดด้วยนะครับผม โอเค เอาปลา ขโมยปลา เพราะเราตกปลาไม่ได้ อุ้ย มีทหารด้วย อุ้ย ไปดีกว่า ลองเก็บเบ็ดก่อนนะครับ เอาเก็บได้ด้วย โอเค ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป ปุ๊บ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  อ้าว ใช้เบ็ดตกได้นะครับ ปุ๊บ เอาปลามา โอเค เสร็จแล้วครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้ กระรอกเราก็คลิก มันก็จะหนี อันนี้ก็ เอ้ย เดี๋ยวเผื่อทหารหันมา หันมาป่ะ อ้าว หันมาจริงด้วยนะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับผม รอเขาหันกลับไปอีกทีนึงก่อน โอเค เขาหันกลับไปแล้ว ไปรีบเก็บ ไปแล้ว เย่ แต่ผมยังเก็บของไม่ครบนะครับ ไม่อะไรหรอกครับ ก็มาต่อกันเลยครับผม มาครับ อ๋อ ใช่ ไม่มีอะไรจะกิน โอเค ขโมยฟักทอง เอ้ย อะไรอะ มาทำอะไรอะ เดี๋ยวลองดูก่อน อุ้ย หมาดุจริงๆ เอาก็ลอกไปก่อนเลย อ้าว หยิบได้ ทางนั้นก็อาจจะไปไม่ได้ครับ มาทางนี้ก่อน อ้าว มีแครอทให้ม้า โอเค อันนี้น่าจะขึ้นได้แล้ว เพราะมันรักเราแล้ว พึบพึบ ปีนกันไป ชอบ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  โอเค เราเป็นทิฟนะครับ เราเป็นโจร ฮึบ ไปครับ ไปครับ น่าจะลงทางนี้แหละ ลงไหมครับ อึ๊บ อุ้ย เขาอยู่ รอเขาหันไปก่อน หันแล้ว เฮ้ย ขโมยฟักทอง ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาจะหันมาละ ฮึบ อุ้ย เกือบไปแล้ว โอเคครับ มาต่อ ไปแล้ว หยิบปุ๊บ อ้าว ได้หมดทุกอันเลยไป โอเคครับ ผ่านแล้วครับ เย้ ได้กินซุปกับคุณยายสบายใจ รอโหลดนะครับ โอเค มา เริ่มด่านต่อไปเลย มา เอาอันนี้ เอ้ย ลูกโป่งทำอะไรอ่ะ อ้าว โอเค โอเค มา โอ้โห ไม่ถึงอีก ตัวเตี้ยเกินไปครับ อันนี้เก็บได้ อ๋อ ดันไปข้างหน้า อุ้ย อันนี้ซ่อนก่อน ชุบ อ๋อ ก็ให้เรามาเก็บไอ้นั่นที่กระรอกอยากได้ใช่ไหม แล้วก็แอบก่อน เอ้ย มาแล้ว เกือบไปแล้วครับ นิดเดียวเองนะผม ตอบ อ้าว ไม่หันมาด้วย เสร็จโจร อ้าว เอาไป อ้าว เราก็ไปได้แล้วใช่ไหม โอเค เอาลูกโป่งอะ ไม่รู้เอาทำไมอะ เอาไปก่อน โอเค อันเนี้ย อ้าว อันนี้โผล่มาแล้วก็ปีนขึ้นเราได้นะครับ วางไว้ โอเค อ้าว ลูกโป่งทำอะไรอะ ฟึบ อ้า บิน อ้าว อะไรวะ อุ้ย ฮึบ ไป ปล่อยไก่ไป เฮ้ย กระรอกเรา โอเค อ้าว เห็นอะไรคลิกได้ผมก็คลิกก่อนไปเลยนะครับ เผื่อมันจะเจอของดีๆ โอเคหมูไปละ ปล่อยหมูเรียบร้อย ตรงเนี้ย ไปไหน เราคลิกไปก่อนนะครับ เผื่อมันมีอะไร เอา นี่ดูนี่ลงมาเฉยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย อ้าวเจอแล้ว อะไรวะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ไปเถอะ เย่ผ่านแล้วนะครับผม โอเค ผ่านหมดแล้ว ก็ ครับด่านแรกก็ผ่านหมดเลยนะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย